มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปอัปเดตความอลังการงานสร้างของบ้านนักร้องลูกทุ่งสายแดนชื่อดัง อย่างกระแตอาร์สยามนั่นเองค่ะ สำหรับกระแตอาร์สยาม นอกจากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังแล้ว เธอยังเป็นนักมวยหญิงที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับในประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีแบรนด์เครื่องสำอางเป็นของตัวเองอีกด้วย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ขยันทำงานสุดๆ จึงไม่แปลกใจเลยที่เธอจะสามารถสร้างบ้านหรูอลังการให้กับตัวเองได้ วันนี้เราจึงจะชวนทุกท่านไปอัปเดตบ้านหลังใหม่ของเธอที่ได้ทุ่มเงินสร้าง ถึงแม้จะยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่บอกได้เลยว่าอลังการไม่น้อยเลยทีเดียว จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของเธอที่กำลังสร้าง ทำเสร็จไปแล้วกว่า 60% ได้รวมบ้านทั้งหมด 4 หลังเอาไว้ในรั้วเดียวกัน เป็นรางวัลจากน้ำพักน้ำแรงที่ได้ทำงานเก็บเงินมาอย่างยาวนาน ก่อนหน้านี้เธอได้อัปเดตภาพบ้านหลังใหม่ให้แฟนๆได้ชมกันเป็นระยะระยะ และล่าสุดก็ได้อัปเดตความคืบหน้างานก่อสร้างและรายละเอียดโซนต่างๆภายในบ้านให้ได้ชมกันผ่านทางช่อง KT กระแตอีกด้วย เธอเผยว่าตอนนี้สร้างเสร็จไปประมาณ 60% แล้ว ส่วนใหญ่เป็นงานโครงสร้าง ต่อไปจะเป็นงานบิวอิน เดิมทางโครงการมีบ้านให้อยู่แล้ว1หลัง แต่ได้สร้างเพิ่มอีก3หลัง รวมทั้งหมด4หลังในรั้วเดียวกัน หลังแรกเป็นห้องพระ เอาไว้ประดิษฐานองค์พระพิฆเนศ ในส่วนที่เหลือเป็นบ้านพักส่วนตัวด้านหน้าเป็นสวน โรงรถ และห้องน้องหมาน้องแมวที่เลี้ยงเอาไว้5ตัว ส่วนชั้นล่างเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ประกอบไปด้วยห้องโถง ความสูง 8 เมตร วิวสระว่ายน้ำแบบพูลวิลล่า เอาไว้รับแขกทั่วไป โซนโซฟาหลุมมีความยาว 6 เมตร สำหรับต้อนรับเพื่อนๆและคนสนิท ความจุประมาณ 30 คน ไม่เพียงแค่นี้ยังมีห้องกินข้าว ห้องน้ำ ห้องครัวฝรั่ง ทะลุออกไปจะเป็นห้องครัวนอกบ้าน เอาไว้ทำอาหารไทย มีลานซักล้าง ห้องแม่บ้าน และบันไดวน เฉพาะส่วนที่ทุบไปแล้วนั้น5รอบ หมดเงินไปประมาณล้านกว่าบาท ส่วนชั้นบนนั้นมีห้องนอนส่วนตัว ผนังสูงประมาณ 9-10 เมตร การตกแต่งเน้นสีดำ พร้อม Walk-in Closet สีขาว เป็นห้องที่กว้างขวางมากๆ เพราะไม่ได้มีแค่ตู้เสื้อผ้า แต่ยังเป็นโซนแต่งหน้าทำผมและซาวน่าอีกด้วย ถัดไปเป็นห้องน้ำแบบโอเพ่น มีเตียงนอนเอาไว้ทำสปา และที่สำคัญมีสตูดิโอเอาไว้ถ่ายงานอีกด้วย เป็นบ้านสุดหรูของนักร้องลูกทุ่งคนดัง รวมบ้านสี่หลังไว้ในรั้วเดียวกัน สร้างบ้านอลังการงานสร้างจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ถ้าตกแต่งแล้วเสร็จเมื่อไหร่ คงจะออกมาสวยงามหรูหราไม่เบาอย่างแน่นอนค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ